สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้ชายที่มีใจรักมั่นเพียงนางเดียว ทำทุกวิถีทางให้ตนเองได้สมหวังกับหญิงอันเป็นที่รัก ทุ่มเททุกอย่างแต่สิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมา คือความผิดหวัง เราไปรู้จักกับเขาคนนั้นกันเลยครับ เขาก็คือขุนช้างนั่นเองครับ ขุนช้าง เจ้าสัวใหญ่แห่งเมืองสุพรรณบุรี ผู้ยึดถือความรักที่มีต่อนางพิมพ์เป็นใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด และกระทำทุกอย่างที่จะได้นางพิมพ์มาครอบครอง โดยไม่สนใจว่าการกระทำนั้นจะถูกต้องหรือไม่ ขุนช้างเป็นลูกของขุนศรีวิชัยกับนางเทพทอง เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ขุนศรีวิชัยเป็นเศรษฐีของเมืองสุพรรณบุรี รับราชการเป็นนายกรมช้างนอก ขุนช้างเป็นเพื่อนเล่นกับพลายแก้วหรือขุนแผนและนางพิมพิลาไลยมาตั้งแต่เด็กแล้ว จะกล่าวถึงขุนช้าง เมื่อรุ่นหนุ่ม หัวเหมือนนก ตะกรุม ล้านหนักหนา เคราคาง ขนอก รกกายา หน้าตาดังลิงค่าง ที่กลางไพร ขุนช้าง มีลักษณะรูปชั่วตัวดำ หัวล้านมาแต่กำเนิด นิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบาย ได้ชื่อว่าขุนช้างเพราะตอนคลอดนั้น มีผู้นำช้างเผือกมามอบให้สมเด็จพระพันวษา พ่อชื่อขุนศรีวิชัย แม่ชื่อ นางเทพทอง มีฐานะร่ำรวยมาก แม้จะเกิดมาเป็นลูกเศรษฐี แต่ก็อาภัพถูกแม่เกลียดชังเพราะอับอายที่มีลูกหัวล้าน จึงมักถูกแม่ด่าว่าอยู่เสมอ และไม่ว่าจะเดินไปทางใดก็จะเป็นที่ขบขันล้อเลียนของชาวบ้านทั่วไปเสมอ แต่เป็นที่รักของญาติพี่น้อง เพราะตั้งแต่ขุนช้างเกิดมาครอบครัวก็ร่ำรวยขึ้น พอเป็นหนุ่มก็ได้นางแก่นแก้ว เป็นภรรยา อยู่ด้วยกันได้ปีกว่านางก็ตาย จึงหันมาหมายปองนางพิมพิลาไลย แต่งงานกับนางสมใจปรารถนา
ติดตามตัวละครเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตัวต่อไปได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี